เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ ARK Mobile part ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับผมนะ <laughs> นึกผ่านอีกแกโอ้เนาะ ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับผม มีต้องมีนึกกันบ้างแหละนะฮะ ก็สำหรับ part นี้นะครับผมก็มาอยู่กับ dungeon ใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ อ่า ผมก็จะมาลง dungeon ใหม่นะผมซึ่งดันนี้ก็เป็นดันของเจ้านกอาเจนนะ นะครับผม อ้าวทำไมไม่เข้าเออ <laughs> โอเค ก็นี่เลยนะผมดันของเจ้าอาเจนนะ ของที่ drop นะผมจะมีตามนี้เลยนะครับ นะ โอเค แล้วก็เพิ่มการเสียเวลาครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป ไป ไม่ยอมไป โอ้โห อ่ะโอเค ดันนี้ก็จะเป็นดันพิษนะฮะ อ่าก็ไม่ได้เอา skin มานะผม <laughs> ก็จะมืดๆหน่อย เออ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เออผมว่าใส่ skin แล้วมันสว่างเกินอะนะฮะมันแสบตา โอเคสำหรับดันนี้นะผมก็เหมือนเดิมนะผมผมจะพาไปหากุญแจแล้วของเทคนะผม ซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องขึ้นด้านบนนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาแล้วกันนะครับ สำหรับ อ่ากล้องส่องทางไกลคบเฟิงนะครับผม อ่าไอของพวกนี้เนี่ยมันจะ มีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อ่าเสื้อน้ำนะครับผมและ artifact นะ อ่าของพวกนี้เตรียมมาไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับผมอ่าโอเค ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะมันมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไป ชนกันดีกว่า แต่รู้แหละว่ามันต้องไปทางไหนบ้างนะครับผม อ่า ก็ดูวิกิมาแล้ว ตอนนี้ขอเตรียม element ก่อน <laughs> ชุดเกราะที่ผมเตรียมมาก็จะเดิมๆเลยนะครับผมนะ อ่า มีเกราะเทคนะครับผมแล้วก็เกราะเหล็กนะสองชุดนะครับผม อ่าเกราะเทคนี่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะเซตอ่าเป็น กระทะไว้แล้วกันนะครับ กับ ยาเพิ่ม speed และก็ น้ำนะครับผม อ่า จัดไป จัดไป ผมจะเรียงตามประมาณนี้เลยครับผม เซตนะ ของที่ผมเตรียมมาก็มีแค่นี้แหละนะครับ อ่ะ กินยาซะเลยดีกว่า แล้วก็ลืมไปนะครับผมเมื่อกี้ อุตส่าห์เซตเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นชุดเทคเลยนะครับ อ่า ชุดเทค ชุดเทคนี่มันจะกันพิษนะ อ่า โดยเฉพาะหมวกนะครับ เป็นที่เฉพาะตัวหมวกนะ อ่า ใครจะไม่ใส่ครบ หรือจะใส่ครบก็ได้ครับผม แล้วแต่นะ โยกย้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทางไหนวะ น่าจะเป็นตรงข้ามนี้เหรอ ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง โอ้โห <laughs> ต้องขับเส้นทางกันนิดนึง มืดนะครับ จืบ นะ อุโมงค์เอื่อยเฉอยนะครับผม ฟับ อ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็จะกระตุกคลิปโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ไม่มีนะผม ไม่มีกำแพงตึ้มตั้มนะผมนะ ก็สบายใจได้นะผมนะ ด้านหน้าที่ห้องแล้วปะเนี่ย น่าใช่นะผม เอ้ย ยังไม่ใช่นะครับ ฟึบเข้าไปได้เลย มาครับ ระหว่างทางนี่ก็มีโอวิแรปเตอร์นะครับผม อ่า ตอนนี้มันก็จะมีกิจกรรมวันอะไรของไข่ของเขาเนี่ยแหละนะครับผม ด้วยนะ อ่า เพราะฉะนั้นดันนี้มันจะเป็นดันพิเศษนะครับผมนะ โอเค ทางไหนต่อละนี้ เอ๊บ ทางนี้ปะวะ แล้วก็เลี้ยว ต้องเลี้ยวตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค ด้านหน้านี้ชัวร์ เป็นห้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยนะกัน ได้เออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา วันนี้ใส่ชุดตัวตลกแล้วกันนะ <laughs> เออ ไม่ได้ใส่นานแล้วรู้สึก เออ คิดถึง คิดถึง โอเค ปกติจะไปใส่ล้มบอสไง มา สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องของบีเวอร์นะผมกับออเตอร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอากระทะเข้าไปเลยนะครับ บัฟ อ่า เป็นห้องจังเกิลน็อตนะครับ บึ๊บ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  เกิดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่อย่างเขาให้หลับ หลับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบีเวอร์ บีเวอร์หลับแล้ว เดี๋ยวเราล่ออ่า ไอ้พวกออตเตอร์มาทางนี้ก่อนนะครับ นะโอเคมา ฟึบ เราก็ไปนู่นเลย อืม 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 อันนี้มันตูดมันนี่ว่ะ โอ้ มันต้องยิงใส่หัวมันนะผมถึงจะแรงๆ มาแล้ว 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 ออตเตอร์ ยืบ มาครับผม ใช้วิธีวิ่งล่อเอานะฮะ อ่า โอเค อึ๊บ โดดข้ามไปเลย นี่ มายิงที่หัวนี่ โอ้ ตายยากเลย เริ่มมันเยอะนะครับ เอ้ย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  ยิงไม่ออก ยิงไม่ออก ออตเตอร์แล้วด้วย ใช้ดาบฟันดีกว่าไหมนี่ อ่า โอเคมาผม ฮึบ โดนกัดไปช่างมันนะครับ ฟันเลย เอาฟันดิ เรียบร้อยครับผม เออ ฟันงี้แต่แรกก็จบแล้วนะครับผมที่เหลือเคียวเตอร์นะ เอ๊บ เอ๊บ อ่า โอเค จบครับผม ห้องจังกอนน็อตก็อย่างเงี้ยแหละนะฮะ เคลียร์ง่ายๆ สบายสบาย ฟึบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมอกพิษ นะ อ่า โอเค ตรงนี้มีของนะครับ แต่ไม่ใช่ เราจะมาเอากุญแจนะครับผม ซึ่งกุญแจมันจะอยู่ตรงข้ามกันนะ นี่เลย มาถึงนี้เลยนะครับ ฟึบ อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ กุญแจอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เรากลับไปจุดเกิดนะผมกันเลยดีกว่านะฮะ ไป โอเคครับผม กลับมาถึงจุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่า ทดน้ำสักอึกหนึ่ง อ่า เราจะเอากุญแจมาไขจุดนี้กันนะครับผม นี่ ด้านล่างนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็จะไปกันต่อนะครับผม ปึ๊บ เฮ้ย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  นี่ก็รีบเหลือเกินนะ <laughs> เออ ตรงนี้เป็นอุโมงค์อ่า เลเซอร์นะผม มีเว็บด้วยเหรอ อ่า ก็ เดี๋ยวผมจะใช้ปีกแมงปอนะผมในการข้ามไปเลยครับ อ่า สำหรับใครที่ไม่มีปีกแมงปอก็มันหาได้จากในดันนี้นะผม เรียวจากกล่องกระสุนนะฮะ อ่า มันก็จะได้มานะครับผม ซึ่ง ปีกแมงปอนั่นเองเนี่ยครับ อ่า อึ๊บ ไป ถอดก่อน เดี๋ยวปีกพัง โอเค ใช้เป็นเหมือนเดิมครับผม มา มาถึงตรงนี้น่าจะเป็นห้องถัดไปนะผม ห้องถัดไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นห้องของพวกคอมปี้นะครับ เป็นคอมปี้ไซส์พิเศษนะครับผมนะ อ่า คอมปี้ยักษ์นะ โอเค โอ้ย กดผิด นี่เมื่อกี้ลุยห้องเมื่อกี้มาก็ ไม่ได้สะทบสะเทือน อ่า ชุดเกราะผมเท่าไหร่นะ อ่า แต่ก็เสียหายบ้างนะผมนิดหน่อยนะ โอเค แล้วก็กระทะ กระทะนี่เอาออกไปได้เลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเอาเป็นปืนเทคมาละ มา มาใช้แทนแล้วกัน มาละ มาละเฉย โอเคมา ห้องนี้มันจะ nerf speed นะครับผมนะ คอมปี้จะมีทั้งหมดสาม wave นะครับ อ่า เป็นคอมปี้ไซส์พิเศษนะผม อย่างที่บอกก็จะเป็นคอมปี้ยักษ์ นี่ไง อือหือ อือหือ นี่เดินฟัน เดินฟัน เอาโอเค เรียบร้อยครับผม หมดไปหนึ่ง wave นะ รอชุดถัดไปครับผม ฟันไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ผมจะเดินเฉียงฟันนะ อ่า โอเค เรียบร้อยครับผม ตัวท้ายไม่ต้องเดินเฉียงก็ได้นะ ไอ้ที่เดินเฉียงเนี่ยเพราะว่า ไอ้พวกคอมปี้มันจะชอบติดกันนะครับผม เนี่ยไหม เออ มันทำให้ผมตีมันไม่โดนนะ เรียบร้อยครับผม จบครับผม ห้องนี้นะ โอเค อ่ะ จบแล้วขอ drop เนื้อทิ้งนิดนึง โอ้ย แม่จะ drop ก็ อืม โอเค ไอ้หนังนี่เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ <laughs> เออ นะครับ มาใส่ชุดเทคลุยต่อผมนะ ไปครับผม ไป จุดถัดไปแล้วก็ อ่า ไปทางไหนหนอ ห้องก็กว้างกว้าง อืม อันนี้ข้างบนนะ จุดที่เราจะไปมันต้องข้างล่าง เป็น อ่า ตรงนี้ปะเนี่ย อ่ะ โอเค จุดนี้ครับผม มีของให้เก็บด้วยนะระหว่างทาง ก็ผมไม่เก็บนะ <laughs> โอเค มาถึงจุดตรงนี้เดี๋ยวผมจะ พาไปชมนะผม สิ่งใหม่นะ ที่เขาให้มา ใช่หรือเปล่า เอ่อ ไม่น่าใช่ตรงนี้ อืม ทางไหนวะ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่ะเดินขึ้นไปเลย ปึ๊บ นี่นะผมข้างหน้าจะเป็นอีกห้องนะ ซึ่งในห้องนี้มันจะมีของพรีเมียมให้นะครับ อ่า ถือซะว่าผมมามาเอาของพรีเมียมด้วยเลยแล้วกันนะ ถ้างั้น อืม โอเค แล้วก็ลืมบอกไปนะผม ดันนี้มันมีแจก skin อ่า หัวไข่ให้ด้วยนะครับ อ่า เฮ้ย ฟึบ อ่า เข้ามาเลย ก็เป็น skin รูปไข่นี่แหละผม นะ ไว้ใส่กับหมวกนะ ผมเลยเรียกว่า skin หัวไข่ เฮ้ย เอา มาแล้ว โอเค เป็นห้องนี้มันจะมีไททันให้นะครับผม หนึ่งตัวนะ ซึ่งไอ้ไททันเนี่ยมันจะ แพ้ลูกธนูนะครับผมนะ ใครพกธนูมาเนี่ยคือแบบ จำเลยนะครับผม จัดไป ผมไม่รู้ว่าไปชุบได้หรือเปล่านะ นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยครับผม จบนะ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ เขามีคลิปให้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปชุบได้หรือเปล่า ถ้าเป็น อ่า พวกเซิร์ฟอะไรอาจจะเอาไปชุบได้มั้ง นะผม เอ่อ ตรงนี้หรือเปล่า ที่มันจะมี อ่า พวก skin อะไรเงี้ย นะครับ ปึ๊บ นี่ไง ใช่ไหมเอ่ย อ่า อันนี้เป็น skin หัวไข่นะครับผม โอเค แล้วก็ข้างๆกันน่าจะมีของพรีเมียมนะผม เอ้ย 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 โดนพิษ โง่อีก ไอ้บ้า อืม มา ข้างๆกันตรงนี้ น่าจะเป็นของพรีเมียมนะครับผม ปั๊บ เป็นของพรีเมียมนะครับ อ่า จุดนี้เลย ก็ผมได้เป็นลูกอมมานะ หนึ่งเม็ดนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันห้องถัดไปนะครับผม อ่า ใส่ยูเทคก่อน จะได้วิ่งเร็วๆนะครับผมนะ อันนี้ผมจะไม่ตัดเยอะ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยมัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรแผนที่มันยังไม่มีออกมาให้นะครับ อืม เอาจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีให้ด้วย นะครับผม โอเค กลับทางเดิมเลยนะครับ ปั๊บก็ให้ slow motion ฟับ อืม โอเคไป ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ผมจะดูแผนที่ตลอดนะ กันหลงนะ โอเค มาถึงแล้ว ห้องนี้น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วมั้ง นะครับผม อ่า เห็นเขาบอกว่ามันมีอยู่ ทั้งหมดสี่ห้องนะครับ แหม ชุดเกราะไม่เปลืองเลยนะฮะ อ่า เอ๊บ ดกน้ำนิดนึง ไป ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับผม กินยาเพิ่มสปีดไปด้วย อ่า ห้องนี้เป็นห้องนกอาเจนนะครับผม อ่า แต่ว่าเลเวลมันจะไม่สูงนะครับ อ่า ห้องนี้เป็นห้องทำอุณหภูมิด้วยนะครับ เดินถอยหลังฟันมาดิ เรียบร้อยครับผม หมดไปชุดแรก น่าจะมีทั้งหมดสี่ชุดนะ เดินฟันรอเลย <laughs> มา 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 เรียบร้อยไหมล่ะ เรียบร้อยครับผม เซวิ่งหนึ่งชุดนะ เรียบร้อยชุดที่สามมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเลือดเราลงเรื่อยๆนะ จะเห็นได้ว่ามันขึ้น status ว่าลดทีละหนึ่งละหนึ่งนะครับ อ่า อุณหภูมิจะหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค มาเลย ปึ๊บ เสร็จไปก่อนหนึ่งตัวนะ อุ้ย ทีบอ ทีบทำไม ทีบทำไมเรียบร้อยนะครับผม จบนะ อ่า เดินฟันงี้ก็ได้นะครับ โอเค ชุดเกราะไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะ โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าเราจะไปเอาของเทคนะครับผม และของเทครองเนี่ย อ่า ต้องพูดว่าของเทคหลักอะของเทครองเลยนะ เออ ของเทคและของเทครอง มันจึงงงไปหน่อยไหม <laughs> บ้าบอ โอเค งั้นก็เดี๋ยว drop ก่อนนะครับผม ปั๊บ drop เนื้อทิ้งไปเลย โอเค ไป ทีนี้ของเทคก็มันจะอยู่ด้านบนนะ ฟึบ จำไม่ได้ว่าต้องโดดหรือเปล่า นะครับผม คงไม่มีจุดโดดนะ <laughs> โอเค นี่คือของเทคแรกเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นเทคแบบสุ่มนะครับผม เทครองนะฮะ แล้วก็ทางถัดไปเลยนะครับผม ทางตรงข้ามกัน ฟึบ อืม มิเชียวน่านะ ปั๊บ ไปโลด ทางถัดไปนี่ก็จะ อยู่ตรงข้ามกันนะครับผม นี่เลย อ่ะ ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นของเทคหลักอย่างแน่นอนนะ อ่า ผมได้เป็นบูปินเสื้อมานะครับผม เสื้อเป็นระดับสีอะไรโอสีขาว <laughs> ไอที่ผมมีอยู่ดีกว่าเยอะ นะฮะ อืม โอเคไป เดี๋ยวเราไปห้องบอสกันดีกว่านะผมไป ปึ๊บ อือหือ หอยทากนะฮะ ฟึบเข้ามา ไปตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย อ่า ตรงนี้เลย ฟึบ อ่า โอเคครับผม มาถึงห้องบอสเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่า เดี๋ยวยังไม่เข้า <laughs> ก็ก่อนอื่นนะผม ก่อนที่จะเข้าห้องบอสนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำ อ่า quest Weekly Dungeon นะผม ให้เปิดทำนะ อ่า quest ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับ นี่เลย quest นี้มาทุกสัปดาห์นะ เปิดไป จิ้มไปโดนอีกแน่นอน ชัวร์ <laughs> อะไรวะเนี่ย อืม เอ้ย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  เอาสตาร์ทดิ โอ้โห สองทีอะนะ เออ แหม จิ้มไม่โดนสักที เอาโอเค เออ แล้วก็ก่อนเข้าไปเดี๋ยว เปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่านะครับผม เอาเป็นโดโดเล็กนะ เข้าไป ปุยีปุยำบอสหน่อย โอเค ใส่ครบ กินเลือดด้วย อ่ะ ไปเลยครับผม นี่บอสเป็นบอสแมงกะพรุนนะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ปืนเทคเลยแล้วกันนะ ยิงโดนเนี่ย อื้อหือยิงจนปืนร้อนนะครับผม <laughs> นี่สาดได้ทั่ว อืมยังไม่ตาย เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่าหลังจากนี้ก็ผมจะใช้ดาบนะ โอ๊ย โดนช็อต ระหว่างโดนช็อตนี่กินอาหารกิน ยากันสลบได้นะผม นะ อ่า โอ๊ย อืมนี่ไงกินไปก่อนเลย กัน ไปดิ โอ๊ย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  กดค้างได้เลยนะผม นะ มันก็จะเป็นการฟันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เออ โอเคผมจบนะ <laughs> อ่า อ่าก็ออกมาก็จะบักบักนิดนึงนะผมมืดๆตัวดำๆนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผม ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบ ลืมผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แอบแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ element เพิ่มอีกสักอันนะฮะ ก็ อย่าลืมผม โทฟี่บอสนะ นี่เลยเอามาใส่เสาเลยนะครับผมสำหรับใครที่ลงที่เสานะ ก็สบายเลยนะครับ เอาโทฟี่บอสนะผม แลกเหมือนกับ artifact นะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ อ่า เขาก็จะให้เราคืนมาเป็น element นะผม หนึ่งอันนะอ่าโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะผม คลิปนี้ลาไปก่อน เฮ้ย สวัสดีครับ จะเดินไปไหนลูก โอ้โห